เปลี่ยนแก้วพลาสติกธรรมดาให้มีลายสกรีนรอบใบ มีลูกเล่น เด่นสุดๆ ด้วยเครื่องสกรีนระบบ 2 in 1 กันค่ะ เมื่อติดตั้งชิ้นงานเข้าจิ๊กยึดจับเรียบร้อย ชุดยึดจับสามารถหมุนชิ้นงานได้ในครั้งเดียวของการสกรีนทำให้สามารถสกรีนชิ้นงานได้รอบใบในครั้งเดียว และจุดเด่นของเครื่องสกรีนรุ่นนี้อีกจุดที่ไม่บอกไม่ได้เลยก็คือ พื้นผิวที่โค้งแบบนี้ แต่หมึกสกรีนสามารถยึดเกาะติดได้เป็นอย่างดีทุกองศาและรูปทรงที่โค้งของชิ้นงาน ก็ไม่ใช่อุปสรรคแต่อย่างใด ตัวจิ๊กยึดจับสามารถหมุนรับกับบล็อกสกรีนทำให้สามารถสกรีนลายได้ตามพื้นผิวเลยค่ะ หากท่านใดสนใจเครื่องสกรีนแบบนี้ แต่ไม่มีความรู้หรือประสบการณ์มาก่อน ยินดีให้คำปรึกษาได้ที่ LINE @NIJINPROPAD หรือโทร 0868426859 ได้เลย